คือทุกคนวีจะบอกว่าไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าเราจะเจ็บป่วยตอนไหน ไม่ว่าอายุจะเยอะหรือน้อย เราไม่รู้ว่าตอนไหนเราจะเจ็บป่วย แล้วพ่อของวีเข้าโรงพยาบาลเป็นรอบที่ 4 แล้ว คุณหมอบอกว่าคุณพ่อเป็นหัวใจโต แล้วก็น้ำท่วมปอด แล้วก็หลายๆ อย่างที่โรคแทรกซ้อนอยู่ ซึ่งดูหน้าพ่อแบบดูไม่ได้นะฮะ วีก็ต้องดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด สิ่งที่วีคิด ณ ตอนนี้คือวีต้อง take care พ่อให้เยอะๆ ต้องอยู่ใกล้ท่านให้เยอะๆ ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านสบายใจ เพื่อให้ท่านแบบมีรอยยิ้มมีความสุข คือเวลาคุณพ่ออยู่โรงพยาบาล สิ่งแรกเลยคือคุณแม่ของวีต้องเฝ้าในทุกๆ วันนะ เวลาที่พ่อเข้าโรงพยาบาล เพราะวีจะเฝ้าไม่ได้ แต่ในใจลึกๆ ของวี วีอยากจะเฝ้าพ่อมาก อยากจะเฝ้าจริงๆ แต่วีต้องดูแลที่บ้านอีกหลายๆ อย่างที่ต้องดูแล ก็เลยให้แม่อยู่กับพ่อ ดูแลพ่อ แต่วีจะไปทุกวัน ไปส่งข้าว ไปดูพ่อทุกๆ วันนะ ใครที่ยังแบบท้อยังไงก็ต้องสู้นะฮะ เราต้องเดินหน้าต่อไปนะ ใครที่ยังมีพ่อมีแม่ดูแลท่านให้ดีที่สุด ท่านยังมีลมหายใจก็ดูแลท่านให้ดีที่สุด ดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แต่วีเข้าใจพ่อลึกๆ แบบพ่ออยากให้วีอยู่ด้วยกัน ยิ่งท่านอายุเยอะ ท่านก็จะยิ่งเหมือนเด็ก บ่นนู่นนี่นั่น แต่วีเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะบ่นอะไรก็แล้วแต่ วีเป็นคนที่ไม่ตอบโต้ วีจะเงียบกับตัวเอง แล้วสิ่งแรกที่แบบวีดีใจก็คือแบบที่ได้ดูแลพ่ออะ ถึงแม้คุณจะทำงานที่ไหน ทำงานหนักแค่ไหน เงินเดือนเยอะแค่ไหน วีอยากให้ทุกคนมีเวลาดูแลพ่อนะฮะ ใครที่ยังมีพ่อมีแม่ก็ดูแลท่านให้ดีที่สุด เท่าที่ตัวเองจะทำได้ ทำให้ดีที่สุด อันนี้แบบอยากให้ทุกคนแบบดูแลพ่อนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะฮะ คุณพ่อ อยากให้ทุกคนสู้ๆเลย ทุกคนวีอยากให้สู้ๆนะฮะ ต้องสู้เดินหน้าต่อไป ยิ้มทุกสถานการณ์ บททดสอบของทุกคนมีหมด ไม่ว่าจะหนักหรือเบา เราก็ต้องสู้ สู้ไปด้วยกันนะครับ